สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะ สบายดีเอฟซีทุกท่าน สาวไปหาบน้ำบ่นะ
มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ฮะ น้ำกินบ่ เออ สิเอารถไถนะไปแก่นะ
ซื้อสังกะสีแล้วก็
เออ เอาไปแก่นะเหมือนกัน
สีแก้วมาเนาะ
<laughs> แดดจนสิเป็นลมค่ะ อยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ย แดด แดด นั่งตากแดด ที่นั่งในก็บ่ได้
แดดแฮงปานนั้นบ่
อู้ย แถมเวลารถเต้นนะพี่ กระเด็นถึงสิแหละ อันนี้ก็จนยกขึ้นนำ มันตกขุมได้ ทางมันยาก ไกลเติบ นั่งมา
เออ
ครึ่งทาง
นี่มัน
ให้ไผเนาะมาเอาบัด สร้างอยู่อยู่บ่ สร้าง
บ่มีสัญญาณน่ะ
มายกซอยแหน่ เจ้า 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 แล้วเหรอบ่ ปั่นข้าวเรียบร้อยแล้ว เพื่อนนาเพิ่น ทั้งปั่นทั้งเกี่ยวเรียบร้อย ทีนี้เราก็ว่างเวียกแล้ว
ไอ้เกิ่งอยู่หั่นบ่นี่ ลอยมาแม่ ลอย ลอยเอ้ย ออกกำลังกายดิ
ไปแต่เช้าเลยเนาะ ผัวเพิ่นนี่ ไปเกี่ยวข้าวบ่ ไอ้เกิ่งนะ
ไปหากบ
ไปหากบ
หาเลาะปลาวิก
อ๋อ
ไปหาเลาะ โอ้ย ไม้คอยยินแดกก็ไปนำฮะ ตัดเอามันยาวเด้ ถ้าบ่ตัดมันก็เอาขึ้นรถบ่ได้ นี่ก็ยังได้นั่งมา นั่งตากแดดมาบอกใกล้ๆนะ จนเป็นวินเป็นเวียนเนาะ
8 หลักเนาะ
ฮะ
8 หลัก
เออ ลอยเอ้ย เงียบ ลอยเอ้ย มาเอาอัน <laughs> ขนมอย่างที่สิไว้
ขนมไว้ปะนะ
ต้องเอาตัวมาเอาขนม ตัวเด็กน้อยได้ <laughs> เอามาข่อยอันหนึ่ง เอาได้สอง ว่าสิมาเจอไอ้เกิ่งบ่เจอเนาะ โอ้
ไปต่อ
ร้อยเนี่ยบ่ได้เรื่องได้ร้อยนี่ ซื้อก็ซื้อมาให้เลย แบกมาให้อีกอุ้ย ขอบใจข่อยเด้อ <laughs> เนาะ มึงดูนั่งตากแดดมาบอกไกลๆหนึ่ง
ผมอยู่ว่ากัน เก้าขวบ
ครบแล้ว เบิดแล้ว โอ้แดดอะไรมัน มึงดูนี่ข่อยซื้อมาให้แล้วข่อยแบกมาให้อีกนี่
มาหน่อยแม่
ผมไปแบกซอยข่อยเลย
มาหับเอานี่ มันหนักเด้นี่
เออไม่
ห้วย
กู เฮ้ย เงา เบิ่งน้องเบิ่งน้อง ใส่ส่งอยู่บ่นะ นี่ใส่ส่งให้น้องหน่อยแล้ว
เขาสิให้สั่งลงมือเลยมื้อนี้เนาะ มาหับเอาน้ำอ้ายในน้องหลาอ้ายหนักเนี่ย
สิหับอะไรได้เฮ้ยเออ
เอาอันหนึ่ง เอาอันหนึ่ง เออเอาอันหนึ่ง เฮ้ยยังโอ้ยเบาลงไง โอ้ยเบาอีหลีบาดนี่
ผู้ เสือชั้นในก็บ่ใส่นะอุ้ย ขอรถยอมเจ้ารถอย่าไปถิ่มสักกะสีเด้อ ม่วนไอ้แง่ได้
โอเคโอเค
เพิ่นตัดลงอีกแล้วบ่จักนี่
ไป
คือต่ำลงเลย
ตัดลงจัง
อันนี้
การลงให้แล้วเฮ้ย
ตัดลงแล้ว
โอเคเด้อพี่น้องเด้อเก็บเอาไว้ซั่นก่อนเนาะ
ตัดลงแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดลงหมู่เช้านี่
เอาสิไปคุยธุระกันแป๊บนึง เอา
ใส่
สบายดีปลาลุงหน่อยไหม
ถุงบ่ได้ใส่ได้ฮะ
เออ
ผัวจะไปใส่นางลอย ผัวจะไปใส่
ไป คนเข้า
ไปโคตรข้าว
ใน
ยังบ่แล้วอยู่
เยือนพ่อแป้ง
พอแป้งนี่ใส่น้ำบัด
พ่อแป้งเฮือนหลังนั้น
ว่าแม่นกองข้าวอะไรบ่จ๊ะ
มันมีแล้ว เมื่อคืนนี้หาว่าให้เบาล่ามันบอก
อีหยัง
กระปูน
กระปู
ใน
ไปเยือง
ผู้เขา
เออผัวจะไปหากินบ่
หามคืน
แสดงว่าบื้อได้กินแล้วชาวมันนี่เนาะ ใส่ โอ้โซ่ ได้หลายเนาะมันนี่เนาะ
ดู
เราไปขุดเราไปเหยื่องวะ
ไปยืนอ้าว
เออมันนี่ได้หลายเฮ้ย
ให้เจ้าแล้ว
แม่นบอกให้ข่อยบ่
ดู
ขอบใจเด้อ สบายดีข่อยแหละ
ยัง
น่ะ
สบายดีสบาย
เสียงมันนี่คือสีเศร้าเลยแหละเป็นหวัดนะใส่ส่งให้น้องนะบุญมีบุญเพ่ง
ส่งมาแม่
อ่ะดีไปไปขึ้นขึ้น ส่งบ่ใช่นะ ส่งบ่ไกลไล่นั่นก็บ่ใช่โอ้ย
สบายดีบ่าวครับเกิ้ง
เอ้า ตัดลงแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้สูงแล้วบัดนี้ มื้อนี้เพิ่นว่า FC เพิ่นว่าสูงโพด โอ้มาแล้ว <laughs> เลเซลเลเซลมาแล้ว
สบายดีเท่าไหร่
มาแต่ไสอันนี้
มาแต่เฮ็ดซอยลาน
โอ้
ซอยนั้น เราเข้า
โอ้
ยกพื้นขึ้น
มาสะโพดเนาะ ก็เลยจะให้ไปยก สิให้ยกไม้มาให้
ยก <laughs> อ้าว
นี่เด้
ข้อยเห็นแล้วข้อยยกมือขึ้นนี่เจ้ายังบ่เหลียว
แม่นใช่บ่ โอ้
เออ
ข้อยบ่เห็นเขาว่า
เจ้าอยู่นอกเขายกมือขึ้น
เขาว่าแดดก็สิเป็นลมเลยนี่เว้ย เอามาฮอดมันแบกมาอีกว่ะ ตากแดดมา
เด้กระปูเด้อ
เห็นแล้ว นางร้อยให้เบิ่งเลย ช่างบ่สิลงมือเลยได้นี่ แล้วมื้อนี้ก็รับเงินมื้อนี้แล้วแหละเนาะ ไปคุยเวียก
บ่จ่อยมานะ
บ่ได้ เพิ่นมีรถส่วนโตแล้ว ฮะ
เออ ไปไปนั่นนะ
อืม
โตแล้ว
นะ พอตู้ได้
เพิ่นมีรถส่วนโตแล้ว
ใช่ทุกอย่างเลย
บ่พาวนะ
เออ
ยังบ่ทันจักมือเนาะ
ไหนจะได้นะ เอาไหนนะ แล้วแต่ไหนนะ แล้วแต่ไม่ตักนะ
น่ะ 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 น่ะ
ได้ต่ออะไรนี่เนาะ
ต่อเลย
เฮายังติเด้อช่างเด้อ
บ่ถึงนะ
เห็นบ่ ช่างเขา
ต่อเอา
ติเป็นได้ช่างเอ้ย
ต่อเอา
กูอยากเอาไปไหนนี่ เออ
ตอนนั้นหันยังอันนั้นเด้อ เจ้าอันอาหารเอาไม้อันนั้นเด้อ เติบเด้อ อันนี้ไม้ตอกเด้อ ตัวนี้เด้อ ช่างเอ้ย
กูบ่พาเฮ็ด มึงทวงแล้วปักมา
บ่ ให้ตอกแบบนี้ ให้มัน
เมาเลยนะ บ่
อันนั้นบ่ลาวให้ข่อยอยู่ ติดดุ
ทบ ของไผอันนี้
ของมันมี
คือหน่วยใหญ่แท้วะ อุ้ย แดดเด้ เมาแดด
เออ เห็นบ่มันมีนะ นั่น นั่น เห็นบ่ ฮะ ฮะ
จะบอกเด้อ
อิหยัง อิหยัง
บอกเมียเขาหัน ยังหันมันถอกนี่ นี่นะ น้ำมันเปื้อน
ป๊าดโธ่ ไอ้เกิ่งนี่นักแต่เช้าเลยเนาะมื้อนี้เนาะ ฮะ
หนักแล้ว มันบ่ทำกัน ว่ามันเปื้อนนี่เนี่ย เขาหายเมียแต่ไทยมือแล้ว
กินแล้วว่า
นี่ขึ้นนี่ครับ มันจะมามันถอก มันเปื้อนยางเขา ยางไปยางมา
โอ้ย สูเจ้าก็คุยกันเองเลยบ่นางลอย
บ่ เจ้าบอกโลด
บ่ได้ถอกแล้วนางว่ะ
ไปสิถอกปะ คอยยัง
คือบ่จัดแต่เช้าทำไมนะบ่ ป๊าดโธ่ กินหึงเลยไอ้เกิ่ง
ซึมซึมซึม
ซึมๆบ่ลอย โอ้ย
มันมีดิ
เมาแล้ว
เอ้ย
เป็ดเป็ด
มัน
ไปกินอยู่ไสแต่เช้าแท้
บ่ไปซอยเขาซอยวิทย์เฮ็ดเวียกให้เขา
ซอยเฮ็ดเวียกแล้วเขาก็เลยให้
เออ แต่ว่าเอ๊ะลูกหลาน
ไปซอยกินนี่บ่ ไปซอยพอได้กินนี่บ่
ซอยยกไม้ให้แล้ว บ่ได้ว่าซอยกินได้ ซอยยกไม้ได้
ไปซอยพอได้กินนี่ได้ซะ
บ่
บ่แม่นบ่
บ่ เขาเบิ่งเฮาเขาว่าอันเขาว่าตู้อ้วนตัวนั้นป้าแข็งแรงแห้งอีหลี
อืม
ให้เขายกบัดนี้
อืม
โอ้ยเขาว่าในนั้นก็สร้างเป็นเด้อ
โอ้ย
เออก็เห็นแต่เปล่าเล่ามาแหละ
จะเบิ่งในกินหนึ่งกินหนึ่งหึงกินหนึ่งอื้อเลยนี่นะ
ก็ยาว
กินออกเลยนะ
ตอนนี้ตะเบ
อย่าว่าเอานะ
หายเด้อ
เอาไว้
เสียหายลูก
นั่น แล้วแต่น้องร้อย
ขนาดเฮือนเฮายังบ่ทันเฮ็ดมันติเลย
ติได้ คนมักติได้ติได้เชียวคนติได้เชียว
อืม
เฮายังบ่ทันได้เฮ็ดโตบ่ติเลยเฮาติได้ติได้ซะเฮายังบ่ทันได้เฮ็ดติ ว้าย
ใส่ตะปูไปเด้อเด้อทางนาเด้อ
ติแล้วมันว่าเฮาติได้ติยังบ่ทันได้ตอกติเลย
บ่เจ้าบ่ต้องเขาว่าหยอกเพิ่น
หยอกพี่ซังหายก็เป็นไหม หมู่ยังบ่ทันได้เฮ็ดหมู่บ่ติเลย โอ้ยท่านกินข้าวเราเข้าไปแล้วเนี่ยนี่
เราเมาเลย นางลอยผัวเจ้าไปจากโมงมื้อเช้า
กิน
ผัวเจ้าน่ะไปจากโมงมื้อเช้า
ไปยืมคืน
ฮะ
ไปยืมคืนนะ
บ่มื้อเช้าน่ะไปจากโมง
เราธรรมดา
ฮะ
7-8 โมง
ซึมๆบ่ดิ
ไม่
เมียว่าซึมๆคอยในว่านัก โอ้ยของหมักเนาะ
แนว
เราเอาลายเลยเห็นเหรอ เอาลายเลย ให้เรามาพี่ ให้เรามาพี่ มานี่ <laughs> ยางเซ่ เออมานี่ <laughs> ให้เรามานี่มาจะ คอย เรายกมือฉันได้มองกันกล้องเขาใหญ่ๆเห็นดิ
ก็ยกมือเลย
กล้องเขาใหญ่ๆในหวังกันดิ คอยบ่ฮู้แล้วว่าไฟแบบนั้นนั่นคนคือหลายบ่เห็นแล้ว
คนคือลายบ่เห็น คนงามเห็นเนาะก่อนละ
น่ะ
ตาลมเนาะ
พี่ขึ้นมาหาลูกหาเมียจะพี่ขึ้นมาพี่
มาพี่
ขึ้นมาพี่
เฮาขึ้นไปพูดจะ
ขึ้นมา
เขาตีได้นี่
มาพี่มาพี่อย่าไปสอสร้างไง
ขึ้นมาขึ้นมา FC บ่เห็นเถิงมาเบิ่งดู
มาโถ่
ลอย
ให้ FC เห็นเพิ่น
กินเบิดแล้วบ่ปลาคอใหญ่ ฮะ เบิดแล้ว
เอากระปูให้เพิ่นเด้อ
ดูน้ำบอลขึ้น
เอากระปูให้เพิ่น
ปากดังไว้ในปาก
ห่วย คนมันมีปากก็เว้าเลย
ตายโอ้คนนี้
กินแล้วบ่ข้าวเช้าน่ะ
กินแล้ว
ฮะ
กินแล้ว
กินแล้วบ่
ยังสิไปกินข้าวเพลนอยู่พุ่นแหละ กินข้าวเพลนอยู่พุ่นน่ะน้ำลานนั่นแหละ
เขาเห็นยังให้กิน
สิแบกอาณา ชอบเขาอีก
มื้อนี้บ่
แม่น
จะสิแบกได้บ่เขาเบิ่งสภาพเนี่ย
โอ้
สงกระสอบข้าวสิทับแท้มื้อนี้
อย่ามันเรื่องทับให้มันทับเถอะ
เป็นตากระสอบข้าวสิเต็งคอแท้มื้อนี้หัวนางลอย
อย่ามันบาลา มื้อนี้อันลานคอยมื้อนี้หันเพิ่น40สอบเพิ่นบ่
ล้าน
มือนี้มือกินเลย
40สอบ
ยัง
เอาพอแปลงกันดิ
มันได้ข้าวบ่
เออเราได้เขาได้เหมือนปีนี้เราหลาย
ไปซอยซื่อๆบ่
ซอยซื่อๆเพิ่นไปคอแห้ง
นี่บ่งไงหมดเลย
เออเมาก็เมาแล้วเฮ้ยเฮ็ดได้แล้วเฮ้ยไปซอยเขาเฮ็ดได้
มันสิบ่ได้ซอยข้าวติกันเป็นแบบ
บ่ซอยเรื่องซอย
มันสิบ่ได้เวียกได้งานนะติ เนาะนางลอย แค่ลอยยิ้มไปเปื่อย กระปูน่ะใส่กระปูน่ะมันจักโตเดียวนี่
หลายอยู่
เอาให้เขาเฮ็ดนี่
เอามาให้เบิ่งเด้อมาให้บาลาเบิ่งให้ FC เบิ่งนำแน่
คอยเบิ่งแล้ว
นั่นนะคอยบอกเลยหลายเทื่อ
ป้ามาแล้วเจ้าบ่ต้องดึง
โอ้คอยบอกเลยหลายเทื่อแล้ว
เสื้อนางลอยนี่ใส่ยังมือลอยๆเสื้อตัวนี้
คือเปื้อนแท้ว่าเสือตัวนี้
มันมีแต่จมูกบ่ขี้มูกได้นำเสื้อน่ะเบิ่ง
แม่นบ่
ขอเห็ดอยากมื้อเช้านะคุณ
เฮ็ดหยัง
เห็ดชู
ดีส่วนกว่าหายเฮ็ดตัวนั้นอีกบาลาตัวนั้นก็เกาะออนอีก
มากปูให้ลูกละ
ตอนนั้นให้เชียร์เอาเชียร์เนี่ยตอนนี้
มา
คักแล้วนี่
มา
มามามาชอบไปไหน
ไอ้เกิ่งนี่คักแล้ว
เอออย่ามันบ่ต้องห่วงนะอันน่ะ
ซี่เลยโอ้ยขออนุญาต
เพิ่นว่า เพิ่นว่าอันเวลานั้นเวลาซอยเข้าหันซอย นี่ให้บาวลาวเด้อลูก เออให้บาวลาวนะ
ได้แต่กระปูบ่เมื่อคืนนี่นะ
แม่นกบขายแล้ว
อะไร กบขายเอาคือบอกว่าให้เมียกิน
กินตึง
เมียบ่อยากบ่
จงให้เมียกินตัวหนึ่ง
ให้บาวลาวนี่นะ จัดให้บาวลาวเลยเต็มที่เลย
หลายนี่
ຕົວນ້ອຍກາງໝົດແລ້ວວ່າ.
ອ້າວ
ປີ້ງ
ອັນນີ້ເຮົາກິນນຳ
ໄດ້ ມັນເລືອກບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ ເລື່ອງໃດນັ້ນມັນ ອັນ ສົມມຸດວ່າ
ມັນໜີບມືເພິ່ນຊິນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ຢ້ານຈະເອົາ.
ແມ່ນ ມັນນ້ອຍ ມັນກໍກິນບໍ່ແຊບ.
ບໍ່ ມັນຊິເປັນຫຍັງ ເຮົາປົ່ນເດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນເປັນໂຕ.
ມັນບໍ່ຄືເມຍນ້ອຍໄດ້ ກະປູນ້ອຍ.
ເວົ້າໄປສຸທີ ຈະບອກເດີ ເຮີ້ຍ ຂີ້ກໍຫາຍເດີ.
ແມ່ນເອົານາງລອຍ.
ຂີ້ກໍຫາຍໄດ້.
ແລ້ວຄັກເບິດແລ້ວເນາະ ບາດນີ້ເຂົ້ານ້ຳທັງອ້າຍເຈົ້າແລ້ວເບິດແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ. ເວົ້າວຽງມື້ນັ້ນຫັ້ນ ເຮົາຊິເວົ້າໃສ່ບ່າວລາວເດີ ເວົ້າວຽງມື້ນັ້ນ ເຮົາເວົ້າໃສ່ຂ້ອຍ ເມຍຂ້ອຍຫັ້ນ ເວົ້າເລື່ອງພື້ນນັ້ນ ປ້າຂ້ອຍ ບັດເມຍຂ້ອຍຫາຍບັດນີ້.
ຕະປູແນ່ເກິ່ງ.
ໂຫ
ໄອ້ເກິ່ງເອົາຕະປູໃຫ້
ເມຍຂ້ອຍຫາຍບັດນີ້ ລາວວ່າບໍ່ກ້າມາ ບໍ່ກ້າມາ ຍັງມາໂປໂລອີກ.
ເວົ້າແນວໃດ ເວົ້າອີຫຍັງ?
ລາວວ່າ ອັນ ເອື້ອຍເຈົ້າຊິມາພີ້ເດີ ລາວວ່າຊິມາກໍມາ ລາວວ່າ ລາວຖາມລາວ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ບຸນເພັງວ່າຕະປູແມ່ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ນະຮະ.
ບໍ່ໄດ້ຄືກັນ ໄດ້ຄືກັນ ແຕ່ລາວຫາຍມື້ນັ້ນ ສອງມື້ລາວຫາຍ.
ໃຜຫາຍໃຜ?
ຫາຍອັນຕົວບ່າວວຽງຫັ້ນ ບ່າວວຽງບ່າວຈອຍ ຍັງໄປຖາມອັນ ໄປລຳຄວາມເກົ່າ.
ເວົ້າຄວາມເກົ່າ.
ແມ່ນ ຄືບ່າວລາວຫັ້ນບໍ່ໄດ້ເວົ້າຄວາມເກົ່າ ເວົ້າຕົວໃໝ່ເລີຍໆ ລາວວ່າຫັ້ນນີ້ຫັ້ນ ຂ້ອຍຟັງໄດ້.
ນາງລອຍນະບໍ່ເວົ້າ? ແມ່ນອີ່ຫຼີບໍ່ລອຍ? ບໍ່ແມ່ນຜົວຈະເມົາແລ້ວເວົ້າໄປເລື້ອຍໆໄດ໋.
ບໍ່ ຖາມລາວນະ ບໍ່ເຊື່ອຂ້ອຍ.
ນັ່ງ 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 ນັ່ງລົງດີໆ ຢ່າຫັນຂ້າງໃສ່.
ນັ່ງລົງ ຕາຕີເອົາ
ມັນແມ່ນຢູ່ບໍ່ຜົວເຈົ້າ?
ໃຊ່.
ເດ້ຜົວເຈົ້າ
ມື້ນັ້ນລາວເວົ້າ
ບໍ່ຄ່ອຍ ເຈົ້າຍັງມື້ແລ້ວ ຍັງມື້ແລ້ວ ເວົ້າ ບໍ່ຈ້ອຍ ເວົ້າ ບໍ່ຈ້ອຍນັ່ງແບບນີ້ ຄົນເພັງມາປອກມາຄອຍ
ນັ້ນ ແລ້ວ ຢ່າໄປເວົ້າເລື່ອງນັ້ນ.
ຢາກເມືອແລ້ວນາງລອຍ ຢູ່ນີ້ຢາກເມືອ ຂ້ອຍກິນຢາແລ້ວມັນຊິເມືອ.
ລາວກໍໄລ່ເມືອບັດນີ້ນັ້ນນະ. ລາວຫັ້ນບໍ່ພໍໃຈ.
ນາງລອຍນີ້ບໍ່ພໍໃຈ.
ແມ່ນ.
ປາດໂທ້
ລາວບໍ່ພໍໃຈນີ້ນັ້ນ.
ອາເກິ່ງບໍ່ພໍໃຈ.
ບໍ່ ເຮົາບໍ່ກ່ຽວ ລາວບໍ່ພໍໃຈນີ້ນະ.
ແມ່ນຊະບໍ່ນາງລອຍ? ບໍ່ລອຍ
ມີແຕ່
ເຈົ້າບໍ່ພໍໃຈຊະບໍ່? ເຈົ້າຮ້າຍຊະບໍ່?
ເວົ້າຄວາມຈິງແມ່ນຜົວເຈົ້າເວົ້າໄດ໋.
ເວົ້າຄວາມຈິງໂລດ.
ບໍ່ແມ່ນຜົວເຈົ້າເວົ້າເມົາຫຼາຍແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ເຮົາບໍ່ກ່ຽວກໍໄດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຢູ່.
ນາງລອຍບໍ່ຮ້າຍຄົນນະ.
นางลอยสิไปหายคนเครียดคนเป็นเนี่ยเด้ แม่นบ่ลอย คิดอีก
เราเนี่ย มืดเลยได้ไหมเอานั่นเรามืดเลยนะ มืดเลย
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้กินข้าวเช้าแล้ว
เรามืดเลย
ข้าวเช้าหันกินอยู่ ข้าวเที่ยงยังบ่ได้กิน
เที่ยง
แล้วแต่อันนั้นเด้อเอาเราเด้อเอา เกี่ยวกัน
ไปแต่เช้าเพิ่นบ่ไปซอยเวียกร้านน่ะ
อยู่บ่เป็น
เฮ้เฮ้เฮ้บุญมีบุญมี
หน้าคนถืออีก
ไป
เออหรือว่านั่นบ่ เรือแดดได้แต่แดดใหม่
เฮ็ดเวียกตากแดดหลายบ่
หน้าคือแบบเป็นเจ็ดเป็นเจ็ด
ตะปัวเลยไอ้บอลตะปัว
มีตะปูพูด
ตะปัวพูดบ่
เออ
เอ็นหาเห็น
ตะปูใส่
ตะปัวป่ะ
มามามาตดจะบัดนี้ ลอยจะตดบ่ลอย จะตดบ่
ใคร
เจ้า นางลอยบ่ได้อาบน้ำบ่วะ โอ้ย
อาบน้ำ
อาบอยู่บ่
อาบอยู่
อาบน้ำ4 โมงเช้า
กูอยากได้น้ำหอมนะอาบอยู่น้ำนะ
อาบอยู่ได้
ผมหวีอยู่บ่
อยากใส่น้ำหอมอีก
อยากได้น้ำหอมว่าชื่อให้ในเด้อวะ
โอ้ย
หาที่ฉีดให้ในแล้วเร็ว ฉีดบ่
คนอยากได้น้ำหอม
คนอยากได้น้ำหอมพี่น้อง เป็นท่านฉีดน้ำหอมให้
นั่งซื่อ
อย่ามาพี่
นั่งดีๆนี่ก็เฮ้ยแขน
เสือจ้ะนะ จะไม่ได้กินไอ้กึ่ง
ๆเวลาเอาเรามา
หอมบ่อะไร หอมบ่
คอยบอก
ฮะ
ป้าด
สิลงกอดเมียกับวันนี้แล้วเนาะ
คันนี่หันเบ้าเล่า ไม่ไปทางไหนเลย <laughs> แม่จะบอกว่าเรา ว่าตกเก่งหัว สิเวนจะบอกว่าลาวว่านะ
บุญมี บุญมีได้กินอยู่ว่า หอมบ่แม่ร้อยจ้ะฮะ
มึงรู้เสือน่ะเป็นขาเป็นขาที่ขี้มูกนะ บ่ เว้านี่แหละนางลอยนี่
ขี้มูกลุกบ่จัก ขี้มูกน้ำลาย
ลุก
บ่แม่นเช็ด เห็นเสื้อเจ้าเช็ดโลดบ่ เวลาลูกเป็นหวัดนะ
เช็ดเลยนี่นะ ข้อยบอกว่าซักเด้อเท่านั้น ซักเลยบ่
ชื่อเล็กน้อยซักหมดแล้วชื่อหยัง
ซักได้ได เจ้าบ่สูบน้ำมาให้เขา
สูบ
สูบไว้ให้ลูกให้เมียที่เต็มกระพุ้ยสีฟ้านะ ไปไปไป
เฮ็ดเวียก
ไป
เจ้า เวียกเจ้าของจักหน่อยสิให้เราสูบน้ำให้
กำลังได้ที่ได้เจ้าเนี่ย
เออ แม่น
สุดยอด ปั๊บบักสิบเลย บ่าวลาว
สูบน้ำให้เต็มกระพุ้ย
มาแล้วเฮาสิไป บ่าวลาวเอา
อันนี้ อ้าว
นี่เฮาสิไปได้
พออย่า
เออ ว่าแล้วก็เฮ็ดเลย
เออ เฮ็ดแล้ว
สูบโลด สูบโลด เดี๋ยวจะให้อันเมียจะซักผ้าหา ต้องสูบน้ำใส่
โจ้ย
ตั้งแต่เข้ามาแล้วบ่เห็นมื้อนี้แล้วหนัก
ออกลายเลยเนาะนางลอย หัวจะออกลาย ปานเนี่ยสิไปแบกกระสอบข้าว เรียกกระสอบข้าวทับคอตายเนาะ
ย่านอยู่บ่ ผัวอันกระสอบข้าวทับตาย ฮะ บ่ลอย
เขาแล้ว
อะไร จะบ่เป็นห่วงติ เมา เมา เมาให้มันทับ แบกกระสอบมันทับหัวเลย เฮ็ดได้จังบาดนี้
อย่ามันตอนนั้น <laughs> ไปจะให้กินเหล้าหากันตะพอง ตะพองเหมา
นี่โยมลาคงที่ไหนเลย
ตะพองเหมาคุณกินเหล้า
โอ้ย จะไปถ่ายเลยนะ สิสูบเหล้าสูบน้ำนะมึงดู